สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้านกาแฟดอกจันคาเฟ่นะครับ อยู่ที่ตำบล บางกะไชยนะครับอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะครับ นี่ครับ ร้านกาแฟร้านนี้ เขา renovate จาก บ้านสไตล์จีน ร้านกาแฟดอกจันคาเฟ่นะครับ เขา renovate จากบ้าน ทรงจีนหลังเดิมหลังเก่า นี่ครับ เขาเป็นบ้านทรงจีนหลังเก่า แต่เขามา renovate ให้เป็นร้านกาแฟร้านใหม่ๆเอี่ยม สวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ outdoor นะครับโซน outdoor โซน outdoor ก็คือ การนั่งเล่น ชิลๆนอก ตามที่สาธารณะนะครับ โซนตรงนี้ก็จะเป็นภายในของร้านกาแฟ นะครับ ค่อนข้างใหม่เอี่ยม นะครับ ภายในร้านกาแฟร้านนี้ค่อนข้างใหม่เอี่ยมหรูหราและทันสมัยมากครับ นี่ครับ ผมบอกเลยว่าใครมาที่เนี่ย ก็ต้องมาถ่ายรูปนะครับ นี่ครับประตูสวยๆ นะครับ เขาก็สุดยอดนะครับเขาก็ รีโนเวทจากบ้านหลังนี้ให้เป็นร้านกาแฟที่ค่อนข้างใหม่เอี่ยมและหรูหรา นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนของ ชายทะเลนะครับ นี่ครับชายทะเลนะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ มีสวนหย่อมนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นทางเดินนะครับ จะเป็นสวนสาธารณะ อันนี้ข้างบนคืออะไรไม่รู้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านกาแฟ ดอกจันคาเฟ่นะครับ นี่ครับร้านกาแฟดอกจันคาเฟ่ อยู่ที่ตำบล บางกะไชย อำเภอเมืองอำเภอแหลมสิงห์นะครับ ตอนนี้ผมก็ทางจะไป ร้านแคบหมูนะครับ ที่จะไปเที่ยวเจ้าหลาวนะครับ ให้มาแวะร้านกาแฟร้านนี้ครับ ชื่อร้าน ดอกจันนะครับ ดอกจันนะครับ ร้านกาแฟสวยงามที่สุดในอำเภอแหลมสิงห์นะครับ อยู่ที่ตำบลบางกะไชย นี่ครับ วันนี้มากิน ชาร้อนนะครับ ใช้ได้นะ รสชาติก็หวานปกติ นี่ครับ ชาร้อน แก้วสวยนะ นี่แก้วสวยนะ ดอกจันนะฮะ แก้วสวยมากเลย นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น บูฮาวายมั้งนะ เนี่ยบูฮาวายใช่ไหม นะครับ ใครมาร้านกาแฟร้านนี้เขาก็ต้องแจก เขาก็มี หนังสือนะครับ แผนที่จันทบุรี นะครับ แผนที่อันเล็กก็จะเป็น เอ่อ แผนที่จันทบุรีนะครับ ก็มีอย่าง ร้านอาหารนะครับ ร้านกาแฟ นะครับ ร้านกาแฟ นี่ครับ แผนที่จันทบุรีนะครับ นี่ครับ เฮ้ย กลับด้าน นี่ครับ นี่คือโปรเจกต์การอ่านหนังสือแผนที่จันทบุรี นะครับ นี่ครับ แผนที่ใครจะไปไหนมาไหน นี่ อันนี้ก็คืออันใหญ่นะครับ อันใหญ่ก็จะเป็น แผนที่อันใหญ่เช่นเดียวกันครับ นี่ครับ สวยงามมากครับที่นี่ร้าน ดอกจันคาเฟ่นะครับ